คุณต้องการสคริปต์เสียง Voice Over Script ภาษาไทยความยาวประมาณ เจ็ดร้อย คำโดยไม่มีหัวข้อ Heading และมีความทรงพลังเกี่ยวกับ Steel Beast ผมจะร่างให้คุณเลยครับ เสียงที่กระหึ่มเปิดฉาก คุณจะได้ยินเสียงคำรามของเครื่องยนต์เหล็กทมิฬ ทุกชิ้นส่วนถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสมรภูมิแห่งความโหดเหี้ยม เสียงสะท้อนจากพื้นดินกังวานอยู่ในหัวใจของนักรบเหมือนเสียงเรียกให้ลุกขึ้นสู้ เสียงพูด เข้มและมั่นคง ท่านผู้กล้าประตูแห่งพงไพรได้เปิดแล้วแอลมันเรียกหาเพื่อนร่วมรบ เหล็กป้องกันที่แข็งแกร่งเทียบเท่าเกราะแห่งดาบ พลังกระสุนที่ทะลุทะลวงผ่านฝันร้ายของศัตรู นั่นคือ Steel Beast มันไม่ใช่เพียงเครื่องจักรมันคือพลังแห่งสงคราม ในสายลมความเย็นเยียบของโลหะนำพาความขู่ขวัญ แต่ในจังหวะเสียงปืนของคุณมันกลายเป็นความหวังทว่าศัตรูควรรู้ว่าในดินแดนแห่งนี้ไม่มีพื้นที่สำหรับความอ่อนแอ เสียงพากย์ต่ำราวกับกระซิบคำสาป ในห้องนักรบทุกปุ่มทุกจอล้วนมีเรื่องเล่า แสงไฟและเสียงสัญญาณ คือชีวิตที่เต้นอยู่ในเนื้อเหล็ก คุณคือจินตนาการของสองสิ่ง พลังและการควบคุม คุณคือหัวใจของ Steel Beast จังหวะเพลงขับเคลื่อน เมื่อระบบยิงเติมเข้าลั่นไกแตกอานุภาพปลดปล่อย ยิงผ่านหมอกควันละลายกำแพงปลดปล่อยพลังแห่งกระสุน ศัตรูที่เคยมั่นใจก้าวสั่นในสายตา เพราะคุณคือผู้พิทักษ์ความยืดหยุ่นแห่งสมรภูมิ เสียงสะท้อนก้อง หากใครถามว่าชัยชนะคืออะไร ไม่ได้อยู่ที่จำนวนศัตรูที่ล้มตาย แต่คือการยืนหยัดในจุดที่ต้องทรงอยู่ คือการลุกขึ้นแม้ล้ม คือพลังที่ผสานกับหัวใจเหล็ก เสียงรัวแทรกเข้ามา Steel Beast ไม่ให้คุณเพียงแค่ขับ แต่ให้คุณเป็นมัน เคลื่อนไหวเหมือนจังหวะลมหายใจ การยิงการเคลื่อนที่การตัดสินใจ ทั้งหมดรวมเป็นเสียงเดียว เสียงชีวิตของเหล็กที่ไม่รู้จักความกลัว เปลวไฟจากปลายกระบอกปืนดั่งดาวพุ่งทะลวงฟ้า แต่เป้าหมายไม่ใช่เพื่อเห็นแสง เพื่อต้องให้ศัตรูสบถ นี่คือ Steel Beast เสียงจบ เงียบถูกเจาะโดยเสียงลมหายใจของเครื่องยนต์ ท่านผู้กล้าพร้อมหรือยัง เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของตำนานแห่งเหล็ก ถ้าต้องการปรับโทนเพิ่มสีสันลวดลายหรือรูปแบบใดเพิ่มเติมแจ้งได้เลยครับผมพร้อมปรับให้ตรงตามความต้องการของคุณเสมอครับ